สวัสดีค่ะก่อนสิลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้น้องพิงพิงจะมาทำอะไรคะ
ทำไข่วิทยาศาสตร์
ทำไข่วิทยาศาสตร์นะคะมองปลาลูกมองที่กล้องนี่ลูกนี่มองตรงนี
แล้วก็มี
้
อันนี้คืออะไร
น้ำส้มสายชูค่ะ
มีน้ำซุปสายชูมีเป็นสีผสมอาหารแล้วก็มีไข่
ไหนไข่อยู่ไหนคะ
อยู่ในถุง
นี่อยู่ในถุงนะคะ นี่หยิบให้ดูนะคะหยิบขึ้นมานี่ค่ะไข่อะไรลูก
นี่ค่ะ น่าจะมันแตกนะ
อันนี้ไข่อะไรคะ
มันที่มันดมบีบค่ะ
อันนี้ไข่อะไรลูกไข่อะไร
ไข่เป็ดค่ะ
ไข่ไก่ค่ะ
ไข่เป็ด ไข่เป็ดราคาเดียวสี
แล้ววันนี้เราทดลองวิทยาศาสตร์อะไรกันคะลูก
ทำไข่ค่ะ
ทำไข่สีใช่ไหมคะลูก
ไข่สีนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ
โอเคค่ะ ขั้นตอนแรกทำไงคะ
เราต้องเปิด
เดี๋ยวเราจะเอานี้นะคะเดี๋ยวปาจะบอกให้นะคะขั้นตอนแรกนะคะเดี๋ยวเราจะเอา น้ำส้มสายชูใช่ไหมลูก ผสมกับสีผสมอาหาร
เดี๋ยวเจ้าถุง ที่เราอยู่ไหนนะ
เมื่อกี้น้องพิงทำอะไรคะลูก
ทำสีผสมอาหารเสร็จแล
เอาสีผสมอาหารทำอะไรคะใส่ได้ไหนลูก
้ว ใช้ถุง
มีกี่ถุงคะลูกนับซิ
1 2 3 4 5 6
ฮะมีกี่ถุงคะลูกนับใหม่สิ
1 2
วันนี้เราทำกี่สีคะ วันนี้เราทำกี่สีลูก
1 2 3 4 5
กี่ถุงคะลูกสรุปแล้ว
5
5ถุงค่ะต่อไปเราจะทำยังไงต่อ